แหวนแก้วแรเทาค่ะ แก้วแรจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะคะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดเล็กวัดอยู่ได้ 7 คูณ 9 มิลค่ะ เป็นเม็ดขนาดเล็กๆนะคะ เนื้อแก้วเป็นแรสีเทาอมฟ้าค่ะ จะเห็นนะคะว่ามีตาแรที่สวยงามและชัดเจนค่ะ ถึงแม้ว่าเม็ดนี้นะคะจะมีเม็ดขนาดเล็กๆค่ะ แต่ว่าตาแรเขากว้างมากเลยค่ะ จะออกเป็นสีเทานะคะ อมฟ้าค่ะ ด้านข้างนะคะจะเห็นว่าเป็นสีเทาเข้มๆค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนแกะลวดลายนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เป็นเรือนขนาดเล็กๆนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ แหวนวงนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางได้ค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบแก้วแรแล้วก็แหวนขนาดเล็กๆนะคะ แหวนวงนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ เนื้อแก้วสวยนะคะ ไร้ตำหนิเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเม็ดจะเล็กนะคะ แต่เราก็จะเห็นค่ะว่ามีตาแรที่สวยงามและชัดเจนนะคะ นำมากลิ้งกับแสงค่ะ จะเห็นนะคะว่าจะเป็นประกายสีเทาอมฟ้าออกมาค่ะ มีความงดงามอยู่ในตัวเองนะคะ และมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าแก้วแรเป็นแก้วที่มีอิทธิคุณโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะคะว่าแก้วแรจะมีอิทธิคุณเด่นด้านใดบ้างนะคะ แก้วแรเป็นแก้วที่ส่งผลในการค้ำชูสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าขายนะคะ เป็นแก้วที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดความคิดหรือว่าภูมิปัญญาอันเป็นที่มาของโภคทรัพย์ ซึ่งอาจเปรียบเสมือนแก้วจินดามณีอันหมายถึงพระนางจินดาหรือว่าพระสุรัสวดีเทวีแห่งปัญญานั่นเองค่ะ ผู้ที่ได้ครอบครองแก้วแรนะคะ มักจะเกิดญาณทัศนะบางอย่างที่ทำให้สามารถหยั่งลึกได้ในลู่ทางของการรับทรัพย์ค่ะ หรือว่าก่อให้เกิดจินตนาการเชิงศิลปะนะคะ ทำให้เกิดโชคลาภอันเป็นที่มาของทรัพย์ ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแก้วที่นำพาความโชคดีมาแก่ผู้ครอบครองเจ้าของครบทุกประการเลยนะคะ คนที่ได้ครอบครองแก้วแรนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก ใครชื่นใครชมอยู่ตลอดค่ะ ไปที่ไหนนะคะ ก็มีแต่คนรักใคร่ มีแต่คนเอ็นดูเกื้อกูลหนุนนำค่ะ ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆนะคะ ก็มักจะมีคนสนับสนุนให้เจริญในหน้าที่การงานค่ะ และถ้าหากว่าค้าขายนะคะ ก็มักจะค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ชื่นชอบแก้วแรอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำแหวนวงนี้ด้วยเลยค่ะ ว่าเป็นแหวนที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ตัวเม็ดนะคะเป็นแก้วแรที่ไร้ตำหนิเลยค่ะ กลิ้งมุมไหนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีตาแรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนวงนี้ และอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ